ไหนไหน ไหนไหนสะดุ้งเหรอ โฟกัสไปที่สะดุ้งเลยพี่น้องสะดุ้งเลย สะดุ้งเสื้อสีส้มเลย สะดุ้งเสื้อสีส้มเป็นไง สะดุ้งเสื้อสีส้มครับพี่น้องสะดุ้งเสื้อสีส้ม ปึ๊บอย่าละสายตาครับพี่น้องนู่นเลยดิ้นดิ้นเลยพี่น้อง ปึ๊บสะดุ้งเสื้อสีส้มนั่งไปแล้ว นั่งไปเพื่ออะไร นั่งไปเพื่ออะไรครับพี่น้องโอ้โหดิ้นว่ะดิ้นใหญ่ว่ะ โอ้โหโหโห โอ้โห ดิ้นครับผมกำลังดิ้นกำลังดิ้น สูงสุดเท่านี้สูงสุดเท่านี้สูงสุดเท่านี้ปึ๊บเดินไปแล้วเสื้อสีส้มเจ้าของสะดุ้งปึ๊บ ปึ๊บมือมือมือขวาปึ๊บเตรียมตัวจะช้อน เตรียมตัวช้อนยังช้อนยังถึงยังถึงยังถึงยังพี่น้องถึงยังปึ๊บหนึ่งโต หนึ่งโตแล้วครับพี่น้องเลย ปึ๊บอยากหาโตใหญ่ๆสักหน่อยเด้อ ปึ๊บใหญ่ไหมใหญ่ไหมอยากเห็นโตใหญ่ๆครับพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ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 โตที่ โตที่สอง โอ้โตที่สองโอ้ดิ้นโอ้ดิ้นใหญ่วะ จะช้อนได้หรือเปล่าจะช้อนได้หรือเปล่าพี่น้องปึ๊บยังยังยังช้อนไม่ได้ยังยังแป๊บขออนุญาตโฟกัสมุมนี้ก่อนพี่น้องสะดุ้งสะดุ้ง ปึ๊บปึ๊บเป็นไง ยังช้อนไม่ได้ยังตีตีน้ำตีน้ำอยู่ ตีน้ำอยู่ปึ๊บมือซ้ายของท่านมือซ้ายของท่านจับข่ายปึ๊บมือขวารีบช้อนรีบช้อน ปึ๊บเร็วๆพี่น้องเอ้ยเร็ว อยากรู้อยากดูอยากเห็นอยากรู้อยากเห็นเป็นไงพี่น้องเห็นขาวๆไปแล้วไปแล้วสูงไกลสุดๆเลย ไหนล่ะไหนล่ะ ไหนล่ะพี่น้องเลยโอ้ขาวๆพี่น้อง ขาวๆอยู่ครับพี่น้องขาวๆเห็นขาวๆแล้ว ปึ๊บเป็นไงเป็นไง ยังอยู่ยังอยู่ในสะดุ้งยังอยู่ในสะดุ้ง ยังอยู่ปึ๊บ ทัดเอื้อมมือไปทำไมน่ะ เอื้อมมือไปทำไมครับพี่น้องเอื้อมมือไปทำไม ปึ๊บ ไงเป็นไงทำท่าอะไรอ่ะนอนเฉยๆทำไม นอนเฉยๆทำไม อะไรวะค้างเลยวะ ค้างเลยว่าสะดุ้งเสื้อสีส้มค้างเลยปึ๊บยืนแล้วกลับมา กลับมาปึ๊บปึ๊บทำอะไรอยู่เหมือนใช้เชือกใช้เชือกเตรียมตัวจะมัดหรือยังไงเนี่ย โอ้ใช้เชือกครับพี่น้องเห็นแล้วเชือกเชือก เตรียมตัวจะมัดทางโตใหญ่ครับพี่น้องทางโตใหญ่ขาวๆยังอยู่บนสะดุ้งอยู่ครับพี่น้องปึ๊บเดี๋ยวต้องรอต้องรอครับผมรอรอเฉลยหลังจากที่ท่านยกรอรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออนุญาตโฟกัสไว้ตรงนี้ก่อนครับพี่น้องปึ๊บปึ๊บมือซ้ายของท่านปึ๊บมือขวามาละช้อนละช้อนละปึ๊บก้มทำท่าละปึ๊บเตรียมตัวจะหยิบเตรียมตัวจะหยิบ ปึ๊บปึ๊บเตรียมตัวจะหยิบเตรียมตัวหยิบเชือกเชือก มือของท่านมือของท่านมือของท่าน กำลังจะมัดจะมัดจะมัดกำลังจะมัด ไกลมากไกลมากครับพี่น้องไกลมากสุดแค่นี้สุดแค่นี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นไงพี่น้องเป็นไง เป็นไงครับพี่น้องเป็นไง ปึ๊บรออยู่นะเนี่ยยกเฉลยสักหน่อยได้ไหม ยกเฉลยหน่อยยกเฉลยหน่อยกำลังมัดโอ้โหตัวใหญ่พี่น้องเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ซูมโอ้โห ไกลมากครับพี่น้องทางทิศเหนือครับพี่น้อง ปึ๊บโอ้โหยกแล้วยกแล้วยกแล้วเอ้ยเอ้ยห่างห่างห่างตีตีตีเอ้ยเฮ้ยปึ๊บเรียบร้อยครับผมขากระชังด้วยแล้วก็ขาช้อนด้วยครับพี่น้องปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผมมองไกลๆอย่างนี้ยังเห็นข้าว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 โอ้ต้องตามอีกต้องตามอีกครับผม ต้องมีต้องมีอีกต้องมีอีกต้องมีอีก ยังยังยังอยู่ยังอยู่โฟกัสอยู่โฟกัสอยู่โฟกัสอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บท่านก็ลดสะดุ้งลงไปในน้ำเรียบร้อยครับผมขออนุญาตซูมเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อจะจับตัวปลาเห็นครับพี่น้อง มีไหมมีไหม มีไหมมีไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปากอื่นนะยกมางัดมาชันกันแข้งกันหน่อย